แกะนน
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมารีวิว ของ บลูทูธ EBศูนย์หนึ่ง นะครับ ว่ามันไกลได้ขนาดไหน ตอนนี้ผมเปิดเพลงอยู่นะครับ ดูครับว่าไกลขนาดไหน รถจอดอยู่นั่นนะครับ อยู่ตรงนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ เมตร เดี๋ยวเราก็ไปกันนะครับ อืม ยังเปิดอยู่นะครับ
พ่อ
จะเลือดออกมาดูเปลี่ยนไป
นี่ครับยังเปิดอยู่
มองกลับมาที่ฉัน
ไกลครับ
ยังไม่ไป
ยี่สิบเมตรได้นะครับ
ไหน
ระยะ ยี่สิบ เมตรทางโล่งนะครับ
ทุกคนจากไปไม่กลับมา ถ้าหากฉันจะขอพรกันได้ไหมขอใครได้
ก็ขอจบแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย